ปลาเผาค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด อันนี้สูตร อะไรคะ
สูตรผู้บ่าวพื้นบ้านตามใจฉัน
ต้องทำยังไง อันนี้สูตรแบบว่าใส่ถั่วตัด
พริกมะนาว
อันนี้จะเป็นสูตรหวาน
กระเทียม
น้ำจิ้มมีสามถ้วยนะคะ
มาก
อันนี้ก็จะออกแนวซีฟู้ด แล้วก็มีผักแกล้ม สาธิตดู
สาธิตให้ดู ดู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 
อืมน่ากินจังเลย
ช่ำช่ำ ช่ำช่ำ ฟืบ
ตักน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มผู้บ่าวพื้นบ้านรสเด็ดแซ่บเวอร์
อืม น้ำลายแตก อืม
อืม
แซ่บปะ
อืม อืม เหนียวปลา มันหยุดมือ เนาะ เอาคำ
คำใหญ่คำหนึ่ง
คำโป่ง
น้ำจิ้มหลายๆ น้ำจิ้มมี อันนี้สูตรถั่วตัด อันนี้สูตรน้ำจิ้มหวาน
ตัวนี้มากับเนี่ยแหละ ตัวนี้
น้ำจิ้มสามถ้วยแบบ แซ่บบ่แซ่บนะ อืม
อืม